คุณรู้ไหมครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของการยืมเงินคืออะไรครับ คือการยืมแล้วคืนเฮ้ยบางคนแปลกใจทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะอเนกนะครับ อย่างนี้ผมจะพูดถึงในกรณีที่คุณมีเพื่อน มีคนสนิทนี้คนที่รู้จักนะครับ ยืมบ่อยๆ และคืนบ่อยๆนะครับ แสดงว่าอะไรแสดงว่าเขามีปัญหาเรื่องการเงิน เรื่องการที่จะ เป็นเงินออมเป็นเงินอะไรที่ใช้ฉุกเฉิน ในเมื่อเขามายืมเรานะครับ เขายืมแต่เขาคืน คุณก็เกิดความดีใจไงเฮ้ยมันยืมมันคืนมันยืมมันคืน ผมก็จะบอกว่า และถ้าวันใดวันหนึ่งเขาไม่คืนล่ะครับ จบ เพราะการยืมกันระหว่างเพื่อนฝูงญาติสนิทเนี่ยส่วนมากไม่คิดดอกไม่มีหลักประกันอะไรอยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นมันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะครับ ในการให้ยืมบ่อยๆ ถ้ายืมบ่อยๆ ถึงแม้คืนบ่อยๆ เราก็ต้องฉุกใจคิดว่า ทำไมถึงยืมบ่อยๆนะครับ เพราะอย่าลืมว่า ถ้าไม่คืนขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้น เพราะคุณไว้ใจแล้วไงว่าเขาจะต้องคืนนะครับ ก็ฝากกันไว้การให้ยืมเงินบ่อยๆ มันไม่ได้วิธีการแก้ปัญหา และมันเท่ากับทำให้เขาเกิด ความรู้สึกว่าเราเป็นที่พึ่งนะครับ ทำให้ขาดความกระตือรือร้น จำไว้นะครับ การให้ ยืมแล้วคืน ไม่ใช่สิ่งที่ดี เป็นจุดเสี่ยงด้วยซ้ำไป ถ้าคุณให้ บ่อยๆนะครับสวัสดีครับ